นี่มาดู โอ้โหมา ดูกันรถอะไรเนี่ย โอ้โหรถแบบนี้เราก็ทำนี่เราก็ทำรถอะไร รถอะไรครับ ถ้าใครรู้จักคำพูดแบบเป็นทางการที่เขาเรียกว่ารถอะไรช่วยบอกมาใต้คอมเมนต์หน่อยนี่รถอะไรเนี่ยโอ้โหนี่ นี่นี่นี่ดูดู โอ้นี่เป็นคันแบบนี้นี่ทำให้เสร็จเลยนะต่อรั้วมีบาร์เป็นพื้นเรียบนะสเตนลงสเตนเลสนี่สวยเลยนี่ใส่ล้อรับแรงได้เรียบร้อยข้างหลังจะทำเป็นลิฟต์ด้วยหรือว่าไม่เป็นลิฟต์ก็ได้นะมีนะแบบนี้นะ นี่โอ้โหมหาศาลนี่รถอะไรเนี่ย นี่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 มาดูมาดู แมเป็นแบบนี้ เนี่ยข้างหน้ามีแต่หัวแบบนี้ นี่ รถกระสือ นะ ทาเป็นบาร์พื้นเรียบแบบนี้อ่า สหกรณ์สหกรณ์เขาชอบใช้กันนะแบบนี้นะใช้ในนามสหกรณ์นะสหกรณ์ทั่วประเทศนะฟังไว้นะดูไว้นะ รถแบบนี้นะสหกรณ์นะ ต่อแล้วไปใช้ในสหกรณ์ได้เลยนะลดภาลงภาษีได้หมดนะเอาแบบนี้เอาแบบนี้ไปใช้กันเอามาดูโอ้โหนี่ สวยจัดสวยจัดชัดเจนโอ้ยนี่อะไรเนี่ยล้อรับกำลังได้ด้วยนี่ดูแบบนี้ สวยจัด นี่มาดูหน้าครับเป็นใหม่ล่าสุด แบบนี้ มีสายเข้ามีสายเข้าฮะ มีสายเข้านะ ดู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  โอ้โห สวยจัดชัดเจนนี่ทั้งคันเป็นแบบนี้ เรารับทำนะจัดให้เลย